อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบเก้า นาทีนะครับ ก็วันนี้ก็ผล ผลหวยผลลอตเตอรี่ผลอะไรออกเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็จะรู้แหละว่าใครได้ตังค์เสียตังค์ก็ <laughs> ก็ ก็นะ ใครได้ตังค์ก็มีความสุขไป ใครเสียตังค์ก็เซ็งไป ก็ สนุกสนุกกันนะครับ อย่าไปคิดเยอะ เพราะว่ามัน มันถ้าเราไปนั่งคิดกับมันเยอะเราก็เป็นอันไม่ต้องทำมาหากินกันละครับ ผมเปิดไฟก่อน เดี๋ยวแสงมันหมด วันนี้เอาเหมือนเดิมครับ สามต้นห้าร้อย สามต้นห้าร้อยใหญ่ๆไม้สองเสียบสามเสียบมานำเสนอนะครับ ก็มันมีกี่ชุดเนี่ย ผมทำไว้ ผมจัดออกมาไว้นี่มันมีเยอะมันมีเยอะเลยดอกบานอะไรเต็มเลย ครับก็ เนี่ยรอบข้างผมเนี่ยมีแต่ไซส์แปดนิ้ว เสียบเดียวมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ ดอกก็ทยอยมา ครับ ก็เอามานำเสนอเลยแล้วกันนี่ต้นที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นเสียบเดียวแต่ขวดใหญ่มากนะครับ เป็น อ่าเป็น อะไรไว้ใกล้ๆดีกว่านี้ นะครับ เป็นระฆังทองนะครับ มีหน้าหน้าทองด้วย อันนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งซื้อปากกามาใหม่เลยไม่ติด ต้นที่หนึ่งในชุดที่หนึ่งนะครับ อืม วางตรงนี้ต้นที่หนึ่งในชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นระฆังทอง นะครับ ก็ ขวดใหญ่ เดี๋ยวนะ ผมจับให้มันตรงๆก่อน อุ้ย อ่ามือไปโดนเนี่ย เป็นระฆังทองนะครับ ดอกเพิ่งมาด้วย ผมมือมือหนัก มือหนักจับอะไรหน่อยเนี่ย เป็นระฆังทองนะครับ ดอก ดอกร่วงไปแล้วตะกี้มือไปตบโดนมันหล่นเลยนี่ เป็นระฆังทองนะครับ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งในชุดที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สอง เป็นพลอยชมพูนะครับ ดอกเพิ่งมาเนี่ยครับ ก็เห็นไม่ใช่แหม เป็นชมพูผีเสื้อนะครับ อืม ติดพลอยชมพูเหลือเกินเพราะดอกมันคล้ายกันแต่ใบไม่ใช่ พลอยชมพูใบใบมันจะกลมนะครับเนี่ย เป็นชมพูผีเสื้อนะครับ ดอกตัวใหม่สีชมพูสวยอันนี้หวานมีริ้วสวย นะครับ เป็นชมพูผีเสื้อ โขดอ้วนใหญ่ใช้ได้ ตรงนี้ก็จะมีรอยหน่อย เป็นรอยเนี่ยสร้างรากขึ้นมาใหม่เรียบร้อย หายดีละนี่ครับเพราะโขดบางทีรากมันวิ่งแบบวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งพันอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ต้องตัด ก็สร้างรากใหม่นะครับต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองในชุดที่หนึ่ง ต้นที่สามในชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นเสียบสองนะครับ เป็นขาวศิวานนท์นะครับ เนี่ยครับต้นนี้ดูดูไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ไม่ใช่นี่ครับ ขวดเต็ม นี่ครับ วิ่งมีวิ่งมีวิ่งอย่างเงี้ยนี่เป็นสีออกออกทองด้วยนะเห็นไหม ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรากทองไหมนะก็ยังไม่ได้รื้อเลยครับ ไม้ไม่ค่อยได้รื้อหรอกก็เนี่ยขายกันอย่างนี้แหละเห็นเห็นกันเนี่ย คือบางทีมันไปไปรากเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ไม่ใช่ว่าผมผมจะตั้งใจแบบมุดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะมั่วนิ่มมาให้ลูกค้านะไม่บางทีผมยังไม่รู้เลยครับว่ามันรากมันเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็บางทีไปถึงลูกค้าพอพอลูกค้าแกะดูรายละเอียดเนี่ยเพราะผมถอนไม้วันก็สิบกว่าเจ้าเนาะ มันก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรคือยกขึ้นมาแล้วปัดปัดดินออกก็ไปเลย นะครับผมดูแค่ตรงเนี้ยเออดูว่ามันเออไม่ไม่มีปัญหาผมก็ก็ไปละคือไปถึงลูกค้าบางทีไม้รากเสียรากอะไรลูกค้าก็บอกผมก็เคลมให้ นะครับนี่ครับไม่รู้รากมันจะเป็นสีทองด้วยหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจนะต้นที่หนึ่งนะไอ้ชุดที่ต้นที่สามในชุดที่หนึ่งนะครับผ่านไป อ่ะ ชุดที่สอง อ่านี่ นี่ชมพูผีเสื้อนะครับดอกมาเต็มที่แล้วสวยนี่มาแล้วนี่ เนี่ย ไอ้ดอกรุ่นใหม่มันมันมันน่าเบื่อตรงเนี้ยตรงที่แบบพอมันบานแล้วมันไม่มีกลีบมันไม่มีใบรับอะมันก็จะทิ้งทิ้งอย่างนี้ ก็เป็นชมพูผีเสื้อเนี่ยสีชมพูหวานเลย นะครับเนี่ย เสียบสี่ ไซส์กระถางแปดนิ้วกิ่งก้านทรงดีโขดใหญ่ใช้ได้เนี่ยครับเนี่ยครับเสียบสี่กิ่งก้านทรงดีนะครับ เป็นชมพูผีเสื้อนะครับ ชุดที่สองต้นที่หนึ่งนะครับ ที่สองเขียนก่อน ที่สองต้นที่หนึ่ง ที่สองต้นที่หนึ่งนะครับปึ๊บไป วางตรงนี้ก่อน ที่หนึ่งชุดที่สองต้นที่สองเป็นระฆังทองนะครับ นี่เป็นระฆังทองเสียบสี่ครับเสียบสี่โขดเต็มเอาไปขึ้นกระถางสิบนิ้วได้เลยนะครับขึ้นกระถางสิบนิ้วได้เลยก็โขดเต็มละ ก็ไปหากระถางสิบนิ้วใส่ นะครับเป็นระฆังทองนะครับต้นที่สองในชุดที่สอง ต้นที่สามในชุดที่สองก็เป็นเดี๋ยวผมดมก่อน เป็นตัวดอกหอม
แล้วว่าไม่ไอ้นี่แล้วไม่กินแล้วเหรอ
นะครับ โขดล้นกระถางนะครับต้นที่สามในชุดที่สองเสียบห้านะครับเสียบห้านะครับ ครับ ก็ทรงสวยๆนะครับโขดก็ใช้ได้โขดเต็มละไปขึ้นกระถางสิบนิ้วได้เลย นะครับเนี่ย เป็นตัวดอกหอมนะครับ สวยนี้สวยมาก ที่สาม ก็เป็นชุดที่สองก็ผ่านไปแล้วครับสามชุดไอ้สามต้นอ่ะชุดที่สี่ ว้า ระฆังทองนะครับ ไม้ต้นนี้โอ้โหรากมันดัน สูง ชุดต้นที่อ่าชุดที่สามนะครับชุดที่สามต้นที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นระฆังทองตอนนี้จะมีระฆังทอง เยอะเพราะว่าดอกมันมาเนี่ย เป็นระฆังทองดอกยังไม่บานนะต้นใหญ่นี่ ขึ้นสูงปี๊ดเลยนี่ล้นเฟรมเดี๋ยวยังไงดีเอาเอาเอาเก้าอี้ออกก่อนนี่ เนี่ยอู้ยฝุ่นเนี่ยครับ สูงใหญ่สูงใหญ่เลย อันนี้สูงกว่าชาวบ้านก็เลยนะเนี่ยล้นเฟรมเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูข้างล่างก่อน นะครับโขดใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ ต้น ชุดที่สามต้นที่หนึ่งนะครับนี่ โอ้กิ่งก้านทรงนี้เอาไปนี่ไปใส่กระถางสิบนิ้วสบายสูงใหญ่สวย นะครับ ที่สาม ชุดที่สามต้นที่สองเป็นชมพูผีเสื้อนะครับ มีสี่กิ่งแต่เสียบติดสามกิ่งไม่ติดกิ่งหนึ่งนะครับชุด เดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่ลงตัวอ่ะอ่ะโอเค ชุดที่สามต้นที่สองนะครับอืมที่สามต้นที่สองเอียง ลากเอียงอ่ะดันมันขึ้นมา ปึ๊บอ่าให้มันดูสวยงามหน่อยเปิดตรงนี้แหละนี่ เปิดตรงนี้แหละเห็นเห็นกันนี่แหละนะครับ ถ้าลูกค้าก็เพิ่งเห็นผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละก็คือพร้อมๆกันเลยครับ อ๋อนึกว่าลากเสียไม่ใช่ลากมันขดเข้าไป นะครับ ครับต้นที่ สองในชุดที่สามนะครับเป็นชมพูผีเสื้อสวยมากอืมหวานหวานหวาน ชุดต้นที่สามในชุดที่สามนะครับเป็น เหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสามนะครับ ต้นนี้จะ รากเส้นนี้รากเส้นนี้จะถูกตัด หายหายดีแล้วนะก็เหลือรากเส้นใหญ่อันนี้เป็นเป็นรากเส้นเล็ก เสียบสามนะครับก็ไปลงแบบนี้แล้วก็รากสร้างใหม่เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็คือตรงเนี้ยหายดีเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันเป็นรอยถูกตัดถูกตัดออกไปเพราะรากมันวิ่งอย่างนี้นี่เห็นรอยมันไหมเห็นมันวิ่งมานี่ ซึ่งมันใช้ไม่ได้พอลงปลูกแล้วมันต้นมันจะกลายเป็น นะบางทีมันมันมันจะทำลีลามันก็ทำทำได้แต่มันไม่สวยมันกลายเป็นไม้แบบเขาเรียกไม้ขัด ไม้ขัดไม้ไม้เขาเรียกอะไรมันมันมันวิ่งย้อนอ่ะมันมันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้มันกลายเป็นว่าไม้คือมัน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  มันทำให้โง่เฮงอะไรมันเสียไปหมดเลยอ่ะก็เลยต้องตัดแล้วก็สร้างรากใหม่ก็เรียบร้อยละเดี๋ยวสร้างรากใหม่ให้มันครบ ครับ เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชันสามนะครับกิ่งก้านดีโขดใหญ่ นะครับ ผ่านไปสามชุด มาชุดที่สี่ ชุดที่สี่ต้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้มันยังไม่บานอ่ะตอนแรกผมจะไม่ขายเนี่ย เป็นตัวดอกหอม มันยังไม่บานอ่ะมันกลิ่นมันก็ยังมาไม่เต็ม ต้องบานต้องบานตอนเช้านะ นะครับชุดที่สี่นะครับชุดที่สี่ต้นที่หนึ่ง เป็นตัวดอกหอมอะครับเสียบสอง ครับชุดที่สี่ ตัวดอกหอมนะครับดอกเพิ่งมาดอกเพิ่งมาสดๆจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยบานได้แค่นี้เนี่ย มันก็มีกลิ่นแล้วแต่มันยังแบบไม่ไม่อวนเท่าไหร่เพราะมันยังไม่ไม่ไม่ ไม่สยายออกมาเต็มที่อะครับ ชุดที่สี่ต้นที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สี่ต้นที่สอง เป็นลูกไม้ตัวดอกสีชมพูบานเย็น สวยมากเสียบสี่เสียบสี่นะครับเสียบสี่ โขดจม ไม่ได้ยกขึ้นมานี่ครับเสียบสี่ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับ ต้นที่ ชุดที่สี่ต้นที่สองนะครับ ที่สองไป ชุดที่สี่ต้นที่สาม เนื้อนวล อันนี้เสียบห้าเลย เนื้อนวล ต้นสวยต้นใหญ่ใช้ได้เนี่ย เสียบห้านะครับ เนื้อนวลชื่อเนื้อนวล อ่ะ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับใหญ่ใช้ได้นะครับ ไปขึ้นกระถางสิบนิ้วได้เลยนะครับเนื้อนวลนะครับ ชุดที่สี่ต้นที่สามอุ๊บไป น้อย มากนะครับ ชุดที่ห้า ชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับ เป็นชมพูผีเสื้อ ต้นที่หนึ่งผมขยับขยับไปเลย ชุดที่หนึ่ง เป็นชมพูผีเสื้อนะครับชุดที่ห้าต้นที่หนึ่ง เนี่ยกิ่งก้านดีทรงดีโขดดี ใช้ได้เลยเป็นไม้ทรงสูงสวย ที่ห้าต้นที่หนึ่ง ดอกก็เพิ่งจะเริ่มมา เพิ่งจะเริ่มมาเพิ่งจะเริ่มมาแต่ดอกก็ติดติดเต็มที่แล้ว เนี่ยครับผล ทวินเฟอร์ตี้กระปุกแดง ได้อย่างนี้เลยนะครับทุกดอก บางต้นก็เพิ่งทยอยมานะครับเพราะว่ามันจะมีเสียบเช้ากับกันเดือนหนึ่งก็มี นะครับเนี่ย ชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับเป็นชมพูผีเสื้อ ชุดที่ห้าต้นที่สองเป็นเหลือง เหลืองเพิ่มซับเวอร์ชั่นสองนะครับ นะครับเหลืองเพิ่มซับเวอร์ชั่นสองนะครับชุดเสียบห้านะครับ ต้นไม้ก็กิ่งชุดๆอ่ะ กิ่งยาวหน่อยให้ดอกดี นะครับ มีหน้าหน้าทองให้ด้วยเนี่ยครับเป็นเหลืองเพิ่มซับเวอร์ชั่นสองนะครับ ครับชุดที่ห้าต้นที่สองก็ใช้ได้เลยใช้ได้เลยกิ่งก้านทรงนี่ ดอกมาแล้วนะครับเป็นเหลืองเพิ่มซับเวอร์ชันสองนี่ดู มาเต็มมาเต็ม ชุดที่ห้าต้นที่สามอันนี้เป็นสองสีในต้นเดียวแล้วนะ มีบัวชมพู มีระฆังทอง นะครับเป็นสองสีในต้นเดียวนะครับเสียบหนึ่งสองสามสี่ นะครับ เสียบสี่เสียบมีสีของตอด้วย นะครับมีสีของตอด้วยเสียบสี่ มีบัวมีระฆังทองกับบัวชมพูนะครับสองสีในต้นเดียวนะครับ ไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับสามต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับท่านใดชอบท่านใดสนใจก็ทักมาเลย นะครับสามต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบบาทนะครับ ได้ ชุดที่หก นะครับไป ชุดที่หกก็เป็นทริปเปิล ทริปเปิลกับแสงจันทร์นะครับ เสียบห้าไอ้เสียบสี่ ครับเป็นทริปเปิลกับแสงจันทร์นี่ทริปเปิลอยู่ข้างบนนี่เห็นไหม อยู่ใกล้ๆนะครับทริปเปิล แล้วก็แสงจันทร์อยู่ข้างล่างนี่ นี่ นะครับ นี่ อันไหนมั่งเออนี่สามอันนี้เป็นแสงจันทร์ข้างบนเป็นทริปเปิลนะครับ ครับโขดก็อ้วนใหญ่โอ้ความ เนี่ยโขดก็อ้วนๆใหญ่ๆสวยๆนี่ นะครับ ชุดที่เท่าไหร่ ชุดที่หกนะครับชุดที่หก ชุดที่หกต้นที่หนึ่งนะครับ หกต้นที่หนึ่ง เป็นทริปเปิลกับ เหลืองเพิ่มอ่า แสงจันทร์ ชุดที่หกต้นที่สอง เอียง <laughs> เอียงหมดแล้วบางทีรากมันดันกัน เป็นชมพูผีเสื้ออีกตัวนะครับเสียบสาม กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีใช้ได้เนี่ยครับสวยอ้วนใหญ่สูงจริงๆไม้ไซส์แปดนิ้วเสียบสามมันจะประมาณแค่นี้แหละ แต่อันนี้มันคือแบบกิ่งมันชูดมันกิ่งมันชูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปล่อยมันมาให้ดอกให้อะไรดีก็ต้องปล่อยมันแต่ส่วนใหญ่จะทรงแค่นี้แหละมันจะออกโขด ต้นที่สองใช่ไหมต้นที่สอง อ่ะต้นที่สามนี้ก็มีสองสีนะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสาม เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสามนะครับกับระฆังทอง ระฆังทองก็ดอกยังไม่มานะครับมีหน้าหน้าทองด้วยโอ้โหอันนี้ นี่แปะเหมือนทองทองคำเปลวแปะทั้งแผ่นเลยแต่ไม่ใช่นะอันนี้คือธรรมชาตินะเนี่ย เหมือนทองเอาทองคำเปลวมาแปะเลยไม่ใช่นะอันนี้มันคือธรรมชาติเลย เสียบสีด้วย ครับเอียง ตั้งตั้งให้ไม้ไม่เอียง ถ้าหากลูกค้าไปเลี้ยงก็เอาด้านนี้ออกหน้าไม้ เนี่ยด้านนี้ออกหน้าไม้นะครับเพราะว่าหน้าหน้าทองมันอยู่ตรงนี้ เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสาม แล้วก็มีระฆังทองนะครับเป็นสองสีเสียบสี่ เสียบสี่อืมใช้ได้ต้นนี้ต้นนี้มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายหรอกแต่ว่าด้วยคุณด้วยลักษณะด้วยกิ่งก้านทรงมันจะ ใช้ได้เป็นไม้ balance แล้วก็สวยแล้วก็มี มีความสวยงามใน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 ต้นของเขา นะครับ ชุดที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นบัว อ่า สวย เป็นบัวชมพู สวยมาก กิ่งก้านทรงดี โขดดีมากอะต้นนี้ ต้นนี้ดูดิ โขดเป็นไง โขดสวย โขดสวยมาก เดี๋ยวเขียงก่อน ที่เจ็ด ครับ โขดสวย โขดสวย ไปใส่กระถางสิบนิ้ว สิบสองนิ้วได้เลยครับ ทุกต้น ก็ซื้อกระถางสิบนิ้วก็ได้ ง่ายดี ถ้าสิบสองนิ้วบางทีมันแบบ ราคามันจะต่างกันนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ มันจะแบบ สิบนิ้วมันจะดูเต็มกว่า ดู กิ่งก้านดีทรงดีอันนี้ไปทำเป็นไม้ลีลาได้เลยนะเนี่ย ตัดรากเล็กๆนี่ออกหมด นะครับ ก็ต้นที่หนึ่งในชุดที่เจ็ดนะครับ ต้นที่สองในชุดที่เจ็ดอันนี้ก็สวยชุดเนี้ยสวย สวยทุกต้นเลยนะครับ ดูเป็นลีลาอย่างนี้นะ ผมไม่ได้แบบมาอะไรมากมายคือผมหยิบได้มันดูท่าทางพอใช้ได้ผมก็เอาขึ้นมาขายละ มันเยอะ ถ้าไปนั่งคัดแล้วก็วันหนึ่งก็คัดไม่หมด ถ้าจะเอาคัดสวยจริงๆอะสวยทุกต้นอะผมพูดจริงๆผมขายของอะเนาะ คือต้นไม้ทุกต้นมันมีความสวยในตัวของมันเองนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยอันนู้นต้องสวยตรงนี้ อันนี้ต้องสวยตรงนั้นไม่ทุกต้นมันมีเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตัดรากเล็กๆออกนี่สวยมากเลยนะ นะครับ เป็น ไม่แสงทองก็แสงจันทร์อ่ะผมว่านะนะ เพราะดอกมันเพิ่งมากระปิดกระปอยอย่างเงี้ยมันเพิ่งแทงอ่ะ แล้วผมก็ยังไม่รู้ผมหยิบมาขายทำไมเพราะดอกมันยังไม่บานเลยด้วย มันมันมองแล้วมันสวยอ่ะเนี่ยดูดิมันก็เลยขายเลยนะครับ สอง เนี่ย อันนี้ก็ต้นใหญ่ เนี่ย เป็นเหลืองราชัน โอ้โหกิ่งก้านทรง เนี่ยผมผมไปส่งลูกค้าเนี่ยนี่ผมจะรื้อมาให้ดูต้นหนึ่งชุดที่แปดไอ้ชุดที่เจ็ดต้นที่ ต้นที่สามนี่ผมจะผมจะปัดดินออกอย่างนี้นะคุยกันก่อนเนี่ยผมจะปัดดินออกอย่างนี้ใช่ไหมไปส่งลูกค้าเนี่ย จะปัดดินออกประมาณนี้ใช่ไหม จะปัดดินออกอะพูดง่ายๆเนี่ยปัดดินออกมันต้องปัดเยอะกว่านี้แหละบางทีผมก็ปัดเท่านี้เนี่ยมันจะไปไปถึงลูกค้ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราคุยกันก่อนเลยเพราะว่ามีลูกค้าบอกว่า เนี่ยผมจะลงปลูกยังไงผมตัดรากตัดรากแต่งรากไปแล้วเอ้า ตัดรากแต่งรากทำไมผมพูดหลายครั้งมากเลยนะอันนี้ล่าสุดเลยนะอันนี้ใหม่ๆมาเลยลูกค้าเนี่ยผมจะไปถึงลูกค้าประมาณอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะไปประมาณนี้จะมีโซมมั่งอะไรมั่งเนี่ยไปถึงลูกค้าอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะพอไปถึงแกะออกมาวางไว้วางไว้นะครับ เอาดิน ดินเครื่องปลูก กาบมะพร้าวสับเล็กครับใส่ลงไปในกระถางอันนี้ผมใส่ในกระถางแปดนิ้วนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวทำให้มันแบบจริงจังหน่อยดีกว่า หาก่อนเลย อ่ะ ขึ้นสิบเอ็ดนิ้วเลยอ้าวนี่ขึ้นสิบเอ็ดนิ้วเลยเนี่ย อ่ะเครื่องปลูกนี่เดี๋ยวคนจะบอกโอ้ยของบางใส่อย่างอื่นหรือเปล่าไม้สวย นี่ นี่ลื้อออกมาเห็นเห็นเลยนะครับนี่ มีแกบดิบเห็นไหมแล้วก็มีกาบมะพร้าวสับเล็กเห็นไหมแล้วก็มีขุยมะพร้าวแล้วก็มีปุ๋ยสามเดือนนิดนึงนี่ปุ๋ยพวกสีปุ๋ยลายอ่ะเห็นไหม อันนี้ไม่ค่อยมีด้วยเนี่ย อันนี้มีแต่ปุ๋ยลายปุ๋ยสามเดือนไม่ค่อยใส่เพราะว่าไม้ขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วไม่ค่อยใส่ปุ๋ยสามเดือนเท่าไหร่ใส่น้อย นอกจากว่าดินมันเหลือจากทำแปดนิ้วอ่ะถึงจะเอามาปน นี่ ไม่มีดินนะครับเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าก็จะมานั่งเถียงกับผมอยู่ว่าไม่มีดินจะปลูกต้นไม้ได้ไงปลูกต้นไม้ต้องมีดินนี่ <laughs> ประสบการณ์สิบกว่าปี โอ้สิบสิบเกินสิบสิบสี่สิบห้าปีในการเลี้ยงชวนชมของผมเนี่ยนี่ อะไรบ้าง กับมะพร้าวสับเล็กมีขุยมะพร้าวอันนี้มาตรฐานของผมเลยแล้วก็มีแกบแกบนี่มีไม่มีมีบ้างไม่มีบ้างเพราะว่าถ้าไปซื้อได้ก็มีถ้าไปซื้อไม่ได้เขาไม่มีก็ไม่มี นะครับแค่นี้แล้วก็ปุ๋ยที่ผมผสมเองเนี่ยโรยไปคลุกอยู่ในดินเนี่ยแหละแล้วมีออสโมโคสอ่ะมีปุ๋ยสามเดือนด้วยอ่ะนิดนึงนะครับแค่นี้ไม่มีดินนะครับสิบกว่าปีผมทำอย่างนี้มาสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปีผมทำอย่างนี้มานะครับ เพราะนั้นอย่าเถียงกับผมเลยครับว่าไม่มีดินจะปลูกต้นไม้ได้ไงก็เนี่ย ผมปลูกมาสิบเจ็ดปีเนี่ยเต็มบ้านอยู่เนี่ย เนี่ย แค่นี้แค่นี้ <laughs> อย่าเถียงกับผมเลยครับ <laughs> นี่ให้เห็นเห็นเลยนะนี่นี่ผมเอามานี่ นะ พอไปนี่มันจะเป็นสภาพนี้เอาตั้งลงไปครับเอาตั้งลงไป ตั้งลงไปกะกะดูอ่ะมันเยอะไปเอาออกนี่กะดูให้ให้มันลงตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมมันอยู่ไหนนี่ใช่ไหมอ่าลงตำแหน่งเดิมนะครับ เอาเครื่องปลูก เทลงไปครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเทลงไปก่อนเลยครับอ่าเทลงไปครับ เนี่ยมันก็ใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วมันก็จะดูเล็กๆหน่อยฮะถ้าสิบนิ้วมันก็จะดูต้นใหญ่ขึ้นเพราะว่ากระถางมันใหญ่นะครับ นี่เป็นกระถางที่ใส่ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วอ่ะอันนี้มันก็จะดูเล็กๆหน่อยเนี่ย นี่พอใส่ลงไปอย่างนี้แล้วใช่ไหม อ่ะเอามีดมา มีดคมๆแป๊บหนึ่ง จะมีดทำครัวจะมีดปอกผลไม้จะมีดอะไรก็ได้ที่รับให้คมนะครับนี่รากมันเส้นนี้มันลอยใช่ไหมตัดนะครับตัดนี่ตัด นี่รากเส้นนี้มันลอยใช่ไหมแหม ผมก็ไม่ถนัดทำออกหน้ากล้องนะนี่ตัดตัดนะครับนี่ตัด ตัดนะครับนี่รากเส้นนี้มันลอยใช่ไหมครับตัดนี่รากเส้นนี้มันลอยใช่ไหมครับตัดนี่ อีกเส้นนึงนี่ตัดนี่ ตัดครับเอามีดคมๆเนี่ย อ่ะอ่ะเส้นนี้มันลอยใช่ไหมครับตัด แค่นี้ครับแค่นี้ เรียบร้อยนี่อันนี้มันดินมันยังน้อยไปอ่ะเอาใส่ดินขึ้นไปอีกให้มันพูนให้มันเกินกระถางมาหน่อยไม่เป็นไร เกินกระถางมาหน่อยนี่นี่ พูนดิน พอเดี๋ยวเราลดน้ำเนี่ยดินตรงเนี้ยมันก็จะทรุดลงไปเพราะว่าข้างล่างยังไงมันก็ไม่แน่นหรอก ไม่ต้องไปกดอะไรมันเยอะครับเนี่ยเอาพอประมาณนึงเนี่ยพูนดินขึ้นมานะครับเดี๋ยวพอเราลดน้ำเนี่ย พอลดน้ำเนี่ยดินที่มันพูนพูนตรงนี้มันก็จะลงไป เนี่ยแค่นี้เองครับแค่นี้ นี่มันพื้นมันเอียงนะพื้นมันเอียง แค่นี้ครับไม่มีไม่มีอะไรในกอไผ่ที่มากกว่านี้ใครบอกว่าต้องนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น อ่ะใครมี บี วัน ก็ลด บี วัน ถ้าจะให้ไม้มันฟื้นตัวเร็วแล้วก็ไม่ให้ไม้มัน drop นะครับก็ลด บี วัน ครับลด บี วัน หรือ น้ำยาเร่งรากแหละใครไม่มีน้ำยาเร่งรากก็กะปิในครัวเนี่ยกะปิผสมผงชูรสเนี่ย กะปิ กะปิครึ่งช้อนกาแฟผสมผงชูรสก็สักเกือบเกือบครึ่งช้อนกาแฟน้ำห้าลิตร ทำตอนกลางคืนคนให้เท่ากันพอตอนเช้าก็เอามาลดมัน ออกแดดได้เลยเนี่ยครับ ใบร่วงอะไรบ้างก็ ดึงมันออก แค่นั้น แค่นี้เองครับแค่นี้เนี่ยไม้ก็สวยแล้วเนี่ย ไม่ต้องแบบโอ้ต้องตัดรากอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมตัดรากแต่งรากนะ แต่งทำไมครับเนี่ยไม้สีครับ เนี่ยเลี้ยงแค่นี้แล้วไม้จะไม่ drop ไม้จะโตต่อเลยเพราะว่ามันมีพื้นมันมีครัวรากมันคือครัวในการทำมาหากินใบมันคือที่สังเคราะห์แสงในการใช้เอาพลังงานมา ในการให้ครัวทำอาหาร หากอย่างเราเนี่ยไปไปบ้านใหม่เนี่ยไม่มีครัวไม่มีที่ทำอาหารไม่มีอะไรเลยเราอดตาย นะครับเราก็ต้องมีครัวมีอะไรให้ต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้ได้ทำมาหากินมันก็จะก็จะมีแบบทิ้งใบบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าอย่างเงี้ยบาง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 เคสเนี่ยบางต้นเนี่ยไม่ทิ้งเลยนะครับปล่อยมันก็ต่อเลยเพราะว่าผมไปนี่ผมไปเร็วมาก เนี่ยก็จะแค่นี้เนี่ยครับลงกระถางสิบเอ็ดนิ้วแต่มันก็จะดูเล็กๆหน่อยนะจริงๆกระถางสิบนิ้วกำลังสวย เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ แค่นี้เองครับ ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ไม่ต้องไปนั่งตัดแต่งรากไม่ต้องไปเอาน้ำฉีดพ่นให้ดินมันออกหมดแล้วก็ตัดแต่งรากแล้วก็บอกว่าลงปลูกได้เลยไหมครับ อย่างนั้นนะมันลงปลูกเลยไม่ได้แล้วมันต้องแขวนแล้วเพราะว่ามันคุณตัดแต่งเหมือนคุณเป็นแผลสดแล้วจะเอาไปคลุกในดินแล้วมีปุ๋ยมีอะไรเน่า นะครับทำแค่นี้ ทำแค่นี้ <laughs> ผมไม่ใช่แบบมาโมโหลูกค้านะคือลูกค้าบางคนไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมทำไปให้คือผมต้องการให้ลูกค้าที่สะดวกที่สุดง่ายที่สุดแล้วก็เห็นผลผลิตเร็วที่สุด นะครับไม่งั้นผมตัดรากตัดรากแต่งใบดึงดอกออกแล้วก็พ่นเอาน้ำพ่นเอาดินออกให้หมด แล้วก็ค่อยไปแล้วดิครับนี่ผมทำอย่างนี้นี่ไปถึงลูกค้าก็ทำแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างนี่ใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วด้วยนี่เห็นเปล่าสวยเลยเห็นไหม มาจากแปดนิ้วตะเกียเนี่ยสิบเอ็ดนิ้วสวยเลยนี่แล้วมันก็จะต่ออย่างนี้เลยนี่นี่ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย อ่าต้นที่เอ่อต้นที่สามในชุดที่เจ็ดใช่ไหมอ่าต้นที่สามในชุดที่เจ็ดเห็นเปล่าสวยเลย จากตะเกียไอ้แปดนิ้วดูก้องแก้งก้องแก้งนี่พอเปลี่ยนขึ้นสิบเอ็ดนิ้วนี่สวยเลยเห็นไหม เนี่ยแค่นี้เองครับแค่นี้ อ่ะชุดที่แปดชุดสุดท้ายคุยเพลินอีกแล้ว ทำแค่นี้ครับไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ว่าไม้จะต้นเล็กต้นใหญ่นี่ชุดที่แปดเป็นตอลีลานะครับขาวศิวานนท์ เอียงอย่างนี้เลยนี่ หักเก้าสิบองศา <laughs> ทิ้งโค้งลงเขาอย่างนี้เลยมาไม่ดีหลุดโค้งแน่ หักเก้าสิบองศาเอียงแบบนี้นะครับหักเก้าสิบเลย นี่ขาวศิวานนท์นะครับเสียบสามกิ่งก้านดีทรงดีแตกกระจุยกระจายนี่ ครับตัวนี้หนึ่งนะครับในชุดที่แปดลืมเขียนแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับอย่างตอลีลาอย่างเงี้ยก็ไปก็คนทำคนทำตอลีลาก็ต้องพอมีจินตนาการอยู่บ้าง ก็จะมีตัดแต่งบ้างก็อันนั้นแล้วแต่เลยครับ อ่ะ อันนี้ชุดที่แปดต้นที่สองครับ อืมนี่ครับ ตัวนี้ อันนี้ก็อันนี้แบบเอ๊ะไม่เห็นมันเป็นลีลาเลยนี่ เพิ่งดูตะกี้นี่เองนี่ นี่ครับนี่ จับจับขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็เอียงอย่างนี้เนี่ยครับตรงนี้มันจะเผยออกมาเลยเห็นไหม มันจะเผยออกมานี่รากเต็มกระถางแล้วนี่ ตรงนี้มันจะเผยออกมาเลยนี่มันจะเผยออกมาอย่างนี้นี่เอียงอย่างนี้นะครับเพราะไม้มันเอียงเอี้ยวมาข้างหน้าแล้วเห็นไหม นี่มันจะเผยออกมานี่รากรากเป็นนี่เป็นขาอย่างนี้ออกมาเนี่ย นะครับ ต้นที่ชุดที่แปดต้นที่สองนะ อ่ะต่อ ที่แปดต้นที่สามนะครับอันนี้ก็เบี้ยวเอียง ทำมุมอย่างนี้นี่ นี่อันนี้เป็นกระถางหกนิ้วนี่สวยมากนี่เอี้ยวเอียงอย่างนี้นะ เอี้ยวเอียงอย่างนี้นี่ โอ้ยนี่อ๋อมันทะลุตูดแล้วเดี๋ยว ดึงยากนี่มาเต็มเนี่ยครับ นี่เห็นไหมก็ไปนอนอย่างนี้นอนตรงนี้นอนตรงนี้ ก็ใส่กระถางบอนไซนอนตรงนี้นะครับก็จะได้ละนี่ ครับชุดที่แปดต้นที่สาม ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนี่ว่าจะเอาเร็วๆก็ <laughs> มามาเรื่องการเปลี่ยนกระถางลูกค้าแบบ สิบรอบก็จะมีลูกค้าถามอย่างนี้ผมสิบรอบ ผมก็อธิบายสิบรอบเหมือนกันอ้าวเพราะว่าเราก็เป็นเราก็อยากให้ลูกค้าแบบทำให้ได้นะ ก็อธิบายสิบรอบถามสิบรอบก็อธิบายกันสิบรอบนี่แหละ ก็อธิบายเหมือนเดิมเนี่ยครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอแปดชุดแปด step แปดอย่างแปดแบบโอ้โหไม่แปดแบบนี้เยอะเลย แปดชุดเนี่ยกี่ต้นเนี่ยสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ต้นนี้ไม่เหมือนกันเลยสักต้นนะเนี่ยคือมนต์เสน่ห์ของชวนชมนะครับ ร้อยต้นเนี่ยคุณมาดูหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยต้นเนี้ย ไม่เหมือนกันเลยสักต้นหนึ่ง นี่คือความเป็นธรรมชาติที่มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งผมก็ยืนยัน การเลี้ยงชวนชมเป็นงานศิลปะ ไม่ใช่การเลี้ยงมะม่วงลำไยอะไรพวกนี้ไม่ใช่คนละอย่างกัน ไม่เหมือนการเลี้ยงกุหลาบไม่เหมือนอะไรเลยไม่เหมือน นะครับการเลี้ยงชวนชมเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งผมถึงเถียงใจขาดเลยครับบอกเลี้ยงต้นไม้ก็เหมือนกันแหละ ไม่เหมือนคุณไปเอากุหลาบมาต้นหนึ่งไปปลูกกับเอาชวนชมต้นหนึ่งไปปลูกการดูแลก็ไม่เหมือนกันละ การใส่ใจถ้าคุณจะใส่ใจเหมือนกันไม้จะไม่สวยเลย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับแล้วก็รักครอบครัวแล้วครับแล้วก็ มีอะไรสอบถามกันพึ่งพาอาศัยกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เอ้า เดี๋ยวถุงมือใหม่มันพอง <laughs> ปิดไม่ได้ โอเคครับ